ไอ้งั้นเราก็รวมหน้าอุโมงค์ฟังฟังเราไปรวมหน้าอุโมงค์
เพื่อนตก
ไปรวมไป ไปรวมไปรวมไปรวมฟังกูไปรวมหน้าอุโมงค์ใครไม่รู้ทำอะไรไปรวมหน้าอุโมงค์ไป
นะไอ้คนที่อยู่ในเมืองในเมืองเลยอ่ะ
มาไปรวมหน้าอุโมงค์เร็วเร็วเร็ว
ออกมาได้คันหนึ่งนะ
เต็มเลยนะ
แบนมาพี่ดาวมาดิเอาตัวนี้ก่อน
เพื่อนตีเพื่อนตายเพื่อนตาย
มาชุบเพื่อนก่อนนะลงมาชุบเพื่อนก่อนเลย
มัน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 เซโร่
ผมกระจกไม่แตกว่ะ
บอสเอาดิอุ้ย
ตกตก
มันทางนั้นเลย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปหน้าอุโมงค์ไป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 
ตรงนี้ปล่อยตรงนี้ปล่อยตัวหลุดปล่อยเลยเราไปหน้า
มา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 รวมฟังกูไม่ต้องสนอะไรแล้วมารวมหน้าอุโมงค์เร็ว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 
มันเยอะ
มารวมหน้าอุโมงค์เร็ว
เร็วเร็วลงลง
เฮ้ยลงช่วยเพื่อนหน่อยดีดีเมตรเพื่อนมาลงกับเพื่อนหน่อยลงกับเพื่อนหน่อยลงกับเพื่อนหน่อย
ไอ้โฟนรอบนี่แหละ
ผมวางนะผมวางตรงนี้นะผมวางตรงนี้
ไอ้โฟนไปพี่วางไปแล้วพี่วางไปแล้ว
โอเคโอเค
ระบบขามัน
เฮ้ยแค่นั้นแหละเล่นเลย ชิวๆของเยอะ ไอสัตว์ มีเธอเป็นเซบูโปผู้กูกอดไมแฮน อาราวานาเซกโปที่คนใจแคบเฮ้ยเห็นเพื่อนไหมเห็นเพื่อนไหม เอาเพื่อนเดียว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 เดี๋ยวมาเดี๋ยวขึ้นไปเอาเพื่อนก่อนขึ้นไปเอาเพื่อนก่อนขึ้นไปเอาเพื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 ่อนก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวขึ้นไปเอาเพื่อน
เอาเพื่อนดียิงให้อยู่เร็ว
เฮียยังไงเล่นยังไงก็ได้แต่ไฟกูต้องไม่แพ้เว้ย
เกิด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  เรียกเพื่อนมาหน่อย
สวยเฮ้ยกลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้ทุกคนก่อน
ว่าจ้าเกิดขึ้นมาหมีเมา ทำครัวอะไรมึงไอเด็กเฮีย เอ้ยนี่มึงจะมีซ้ำศพเหรอหรอตาย
ตาย
กูบอกว่าอย่ามีซ้ำศพอ้าวกูตาย
ชุบไปตั้มเลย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 
เอาดิปืนตกเอาดิตกผู้หญิงตกเอาดิ
ขวาขวาขวาสามตัวขวาสองตัวขวาสองตัว
สวยสวยพี่อาร์มสวยมาก สมแล้วที่พี่เป็นพี่แม่งไม่ไม่ทำให้ผมเสียหน้าจริงเลย ลงไปไหนเด็กเหี้ย นี่กูเห็นศพเพื่อนไม่ใช่นี่หว่าประตูรถ
เฮียแก๊งกามึงอยู่ไหนวะมึงมานี่ดิเฮ้ยไม่หนีขึ้นรถมึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหนกูถามมึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหนมึงมึงหนีไปไหนมึงไอ้เหี้ยขยะไอ้คุยไอ้เหี้ยแก๊งกาไอ้สัตว์เก่าหรอมึงเก่าหรอมึงเก่าหรอไอ้ทุเรศนะมึงเก่าหรอมึงไม่พูดอ่ะ
เอาตาย
เปลี่ยนมีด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  เปลี่ยนมีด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 
โคตรกากเลยไฟพวกมึงนี่แม่ง กากได้โลกจริงๆเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาดิเด้วัยรุ่น เอามากูเองวัยรุ่นคนเนี้ยกูเองมานี่กูเอง มานี่เดี๋ยวกูเอง
นะเฮ้ย
โอเคตามนั้นแหละโหล
ไอ้เหี้ยขยะเก่าไอ้เหี้ยมาแหละเฮ้ยมึงเก่ามา
โหลโหลเด้อไหวมาเด้อ โหลเด้อไหวมาเด้อ
เงียบเหี้ยตัวแหวนไอ้เหี้ยหมอตัวแหวนเลยคุย
วันบ็อกซ์วันบ็อกซ์เฮ้ยด้านบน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 สองตัวเพื่อนโดนด้านบนสองตัวเพื่อนโดนตายเพื่อนตายสองเพื่อนตายสองด้านบนไปเอามึงตกเขาไอ้เหี้ยมึงตกเห
มันไม่ได้สัตว์เก่า
ทิ้งศพทิ้งศพไว้ทิ้งศพไว้
ไอ้เหี้ยดีแต่ปากไอ้ทุเรศ
ไปตัวด้านบนไอ้คินไปตัวด้านบนไอ้ตัวด้านบนตัวด้านบนพี่ตัวพี่ด้านบน
มานี่ดิมึงวิ่งหนีเนี่ยเป็นป่าล่าบอกมึงฮะ
ไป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 
มึงมาซิ
ไปไหนวัยรุ่น
ไอ้เหี้ยแก๊งเอ๋อไอ้สัตว์ไอ้โง่
แปะเมื่อกี้มันเอาเพื่อนไปแล้ว
เออไม่เป็นไรแบ่งแบ่งมันไปแบ่งกันไปเพื่อนอ่ะ
ไอ้ดำดำมโนนี่ว่าดำมโนนี่ว่า
กูขอมันดิ
ไอ้สัตว์ขยะ
ดำมโนนี่ว่า
วงนัวเลยวงนัว
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ตายกันหมดตายกันหมด วัยรุ่น เช่ ไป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  หาจัด ผมมาชิมลาเนี้ยหลบมานี่ดิมีน้อยมานี่มา เอาเอดีหน่อยดิเอดีดูดดูดเอดีมันหน่อย
ไหนวะเฮ้ยไหนไหนหมอตัวฮาปะมีหมอตัวฮาปะแถวเนี้ยมีหมอตัวฮาปะไอ้เหี้ยกากไอ้ควาย
โอ้โห ซิกิดิบิโด
ไอ้เหี้ยหมอติดศูนย์สกอร์ศูนย์ไปก่อนติดอะไรไม่รู้แต่หมอติดศูนย์ไอ้เหี้ยขยะ
จะไปบ้านไหม
โอ้ย
เลียไปเรื่อยเหี้ยขยะหมอไอ้เหี้ยตัวเลียเลยสัตว์แผลบๆเลยอะ
หลังหลังรีขอขอยอมได้ก็ได้นะมันไม่ค่อยสูสีอ่ะ
มีอะไรดีไว้ไอ้มอสไอ้เหี้ย
สกอร์ไข่ไอ้เหี้ยโง่เล่นก็อย่างเงี้ยมึงไม่เห็นเก่งมึงตอนมึงด่ากูเลยวะไอ้เหี้ยขยะมึงไอ้เหี้ยอะไรเวลามึงไฟมึงพูดบ้างอะไอ้ควายไอ้เหี้ยปากอย่างดีตอนหยบกูไอ้เหี้ยพอไฟเงียบเก็บไม่มีตัวไหนเถียงเลยไอ้เหี้ยขยะ
มึงนี่ตัวเลียไปเรื่อยจริงนะไอ้เหี้ยใครเขาจะช่วยมึงได้วะสภาพตัวมึงมันมีเหี้ยอะไรวะ
พี่เจอยู่ไหนวะ ไหนมันอยู่ไหนวะไอ้มอสก็ขอคุยกับมันหน่อยดิ
เป็นของเบลบน
ควยแหมเตลอทำทรงตั้งมอสนี่หล่อและไอ้ควยทุเรศสภาพเล่นก็กากเล่นอาวุธเป็นไหมวะไอ้เหี้ย
ไปเซ็ตของเบลบน
ผมผมห่อได้ไหม
ทำทรงขู่รุ่นน้ำผู้ใหญ่ไอ้เหี้ยเล่นก็กากไอ้ควยตัวมึงมีอะไร
พูดเล่นพูดเล่น
ไอ้มอสนี่ตัวไข่ขำเลยนะ
ไอ้เหี้ยตัวฮาเลยไอ้เหี้ยมอสอ่ะ
เซ็ตของเบลบนกันปะ
ไอ้เหี้ยทุเรศ
เบลล่าได้ไหมครับพี่เกต
ตาม
อ๋อโอเคครับฮัลโหลพี่มึงอยู่
มึงใส่หน้ากากอยู่วันหลังมึงเลิกใส่หน้ากากอย่างอื่นนะมึงใส่หน้ากากตัวตลกนะไอ้เชี่ยมอสมึงฟังกูนะไอ้เชี่ยขยะเลียไปเรื่อย
สวัสดีครับ
ไอ้ควาย
ไม่ว่ามันจะเลียใครนะมึงก็เป็นขี้ข้าพวกกูตลอดไปอ่ะไอ้เหี้ยมอส
ไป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 ไอ้จกไอดีหมดยังอ่ะ กินแซบอย่าให้เหลือนะยังอมบอกไว้อะ
เหี้ยเลย
พี่โตหายอ่ะพี่โตไม่รับสายโดนโทรแม่
จบกันไม่เหลืออะไรเลย
เฮ้ยยังเหลือเนี่ย เอ ดี หนึ่ง
พี่ดูเกียวอยู่ตรงนี้ป่ะ
รถกูไปไอโฟนรถไปไหนวะนี่
มันไม่เหลืออะไร
เออไปไปไป
เหลืออะไรแล้วเฮ้ย
ไอ้บุ๊กบุ๊กลิ้นเหรอเอาให้หนักๆดิบุ๊กลิ้นอ่ะ เอาให้หนักดิ
ไปรวมไปรวมไป
ไฟเฮ้ยที่กูเผินได้อีกแล้วโอ้กูเป็นเหี้ยอะไรวะ
ไปไหม
พี่รู้ป่าวิธีแก้ทำให้หายนั่งทำไมรู้ป่ะ
อย่าอย่า
ไปไหม
อย่า
เฮ้ยไอเบลเราไม่ต้องเอาศพไปแล้วป่ะเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วนี่
เอามันไปทิ้งดิเอามันไปถ่วงเวลาเล่นดิไป
เออไปเที่ยวหน่อยเว้ย
เอาไปเที่ยวหน่อยไปเที่ยวหน่อย
เชี่ยมมอสไอเชี่ยมหมา
โฟนมึงสุ่มมาตัวนึง
เฮ้ยได้ได้ได้พี่คิมพี่คิม
มามา มาเที่ยวด้วยเหรอ
รถล็อกรถล็อกรถที่ล็อก
เฮ้ยมันเป็นอะไรวะขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้น
โดนเอาไปทิ้งไหนก็
ไปไหนดีอะ
ศพเกลื่อนถนนเลยเอามันไป
เฮ้ยแล้วไม่มีใครคิดจะเอาศพมันไปไหนเลยเหรอมึงปล่อยมันมึงฆ่ามันเล่นแล้วมึงก็ทิ้งเลยเหรอ
เออมึงก็ตกไปกระจาย
เฮ้ยมึงเอาศพมันไปกระจายหน่อยดิฮัลโหล
พี่พี่ชอนนะเรียกให้พี่ชอนมาเอาศพ
ทิ้งเลย
ไอ้เหี้ยมันทิ้งศพเลยมันปล้นแล้วมันทิ้งศพมึงมาเอาศพกันหน่อย ไอ้เหี้ย
อ้วนลงปล่อยเลยเหรอ
หลงมึง
เอาศพไปด้วย
ไอ้กิวมึงเอาศพไปดิ
พี่ใครปัก
เฮ้ยอาแปดดำใครอ่ะอาแปดดำใครอ่ะ
ได้ได้มัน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 
มันนะแปดดำแดงมันนะแปดดำแดงมัน
เอามาดิ โอ้ยเหี้ยรถพัง
ลงซ่อมก่อนลงซ่อมก่อนแล้ว
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
แตกล้อแตกล้อแตกล้อแตก
มันอยู่ทาง
รถพี่ไม่เอามวยนะ
ไปทางเข้าไปทางเข้าเหินเขาไปเข้าไปทางเข้าแล้ว
กูมึงฟังกูนะไม่พร้อมแต่กูจะตามทุกสถานการณ์
โอเคพี่โอเค
ยังอยู่นะยังอยู่กลับมาเส้น
โอ้ยเหี้ย
ตามหมอพี่ไปปล่อยโรงพยาบาล
ได้เดี๋ยวค่อยไปอยู่ด้วยกันก่อนนิดนึง
โอเค ปล่อยโรงพยาบาลนะโอเคอะ
ได้
พี่เขาขับมาหา
เดี๋ยวเห็นว่าสุดท้ายมันก็มาหาเราเนี่ย ฮัลโหลมึงจีจ้า โหลวัยรุ่นมาทำอะไรฮัลโหลฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ฮัลโหลฮีโร่
กระทืบมันดีมันล้อหลอก
จะลงน้ำนะ
ให้มันล้อหลอกไปเถอะมันก็ได้แค่นั้นแต่ตั้งแต่
จะว่ายน้ำนะมันจะเป็นตัวเหี้ยนะ
เออผมตกผมตกมานี่มาพี่มืดมาลงมาลงมา
พี่มืดพี่มืดพี่มืด
มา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 นี่มามานี่มา
ไอ้ตั้ม
มานี่ดิฮีโร่
รอบนี้มึงสวยนะ ทำกูไม่ตายมึงสวย
ตาย ฮะไม่ตาย มาไม่ตรงเฮ้ยมันลุกขึ้นไปแล้วไม่มีใครขึ้นรถยิงเลย
อ่ะผมให้บอสผมโชว์เลย
นี่เดี๋ยวฮะ เอาตายตายแล้ว
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
แล้วอีกตัวหนึ่งไปแล้ว
เอาศพกระจายทิ้ง
มานี่มานี่
เอาศพกระจายทิ้ง
ลงดิพี่ครับสับ แล้วเมื่อกี้มันมีใครอยู่บนรถเลยเหรอ พี่โฮนจะไม่ดีแล้วทำไมไม่รู้ มอสไหนไม่ไม่ใช่ครับมอสนั่นมันไม่เล่นเอ้ยรถเป็นเฮียอะไรวะมึงลงรถดิโฟน โอ้ยบ้า น้องสาวคงไม่รู้ตัวทำเด็กแร่วัวนั้นวันไหว
เต็มพี่พี่ไม่ต้องมา
ฮัลโหลครับ
นะ
เอาวัวมาฝากหนึ่งตัวครับ ฮัลโหลมีใครรับวัวไหมครับ
เหมือนอุ้ม พวกพี่นี่อุ้มชิวจัดเลยมั้งเนี่ย
โอ้ยเองก็ เฮ้ยเอ้ยวิญญาณคินเลนเกือบเข้าสิงว่ะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นวิญญาณคินเลน
ก็คินเลนมันจะนี่ไง
ชอบชอบเลี้ยงวัวชอบอยู่ที่วัว
ใช่